สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว รูโดนะครับใน ไอ ดี ทำบ้านนะครับ ส่วน ไอ ดี หลักผมยังไม่ได้รูโดนะแต่ว่าได้ Engine แล้วครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ให้ ดูอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับผมจะมารีวิวรูโดนะครับ รูโด เป็นดาวไฮเปอร์นะครับ ด่านที่ผมจะมารีวิวก็คือด่านนกนะครับ ด่านนก เดี๋ยวผมสลับเป็นฝั่งของโคลาโบก่อนครับ ยังไม่มีโดนครับแต่ว่ามีแบบ โจมตีเรียวแล้วก็ ฟาดคลื่นหลอดครับทีเดียวคลื่นหลอดฟาดอีกหนึ่งทีก็น่าจะตายนะครับ ก็ตายก่อนนะครับ อืมเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับค่อนข้างที่จะแรงนะครับ รูโดของเรา ตัวโอยรอบนี้ก็น่าจะเป็นรูโดนะครับ แต่ว่าหมดเดือนไปนี่ไม่รู้ว่าจะติดเมตาหรือเปล่าแต่ว่าณปัจจุบันนี้รู้สึกคำว่าติดเมตานะครับ นี่ครับ ตุ่มสองทีนะครับ ก็เป็น ด่านอื่นบ้างนะครับ ด่านสี่ร้อยยี่สิบแล้วครับ เอาเอาด่านสี่ร้อยยี่สิบนะ มารีวิวรูโดกัน ว่ามันจะสู้พวกนี้ได้เปล่า เคลียร์ไม่ดีหรือว่าอะไรครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งนะด่านนี้ ก็มันตายได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกียร์ดีกว่านี้ก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับ ก็ สำหรับการรีวิวรูโดของผมมีใส่แค่เกียร์ พื้นฐานนะครับ บอลโนก็ตีไปครึ่งหลอดนะครับ ขนาดยังไม่มีโดนนะครับ ถ้ามีโดนนี่น่าจะแรงกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวรูโดของเรานะครับ ในส่วนของ ริโยริโยนะครับ อาจจะมีใน อี พี ต่อไปนะครับ นี่เป็น ไอ ดี ทำบ้านนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับ ได้ในส่วนของคู่เทพน้ำแล้วก็คู่รองริโยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมครับ